สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Heart หัวข้อของวันนี้ก็คือ Special Message ตอนที่ 20 นะคะ ข้อความพิเศษสำหรับคุณนั่นเองมาดูกันนะว่า ข้อความจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วิธีการเลือกเว็บแรกสะดุดตานะ หรือเลือกที่ตัวอักษรที่เตรียมมาให้ก็ได้นะคะ กองที่ 1 ตัว C กองที่ 2 ตัว E และกองที่ 3 ตัว J ถ้าเลือกได้แล้วเราจะไปเริ่มกองที่ 1 ตัว C กันเลยนะคะ ใครที่เลือกตัว C นะคะ กองที่ 1 มาดูกันนะ Special Message ของคุณตอนที่ 20 แล้วนะคะ ข้อความพิเศษสำหรับคุณนั่นเองนะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ Trust นะคะ คุณยังขาดความเชื่อในเรื่องต่างๆ ในการใช้ชีวิตหรือเปล่าว่าคุณคิดว่าชีวิตคุณมัน ไม่มีทางออก ไม่มีหนทาง ชีวิตเรามันได้แค่เนี้ย มันไม่มีทางไปแล้ว มันก็แค่นี้แหละ ชีวิตเนาะ ไม่มีอะไรมาก การที่คุณคิดอย่างนี้ มันคือการที่คุณไม่สร้างความเชื่อใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง แล้วโอกาสใหม่ๆก็จะไม่เข้ามานะ สำคัญมากๆเลยนะคะ การที่คุณลองเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า เฮ้ย ถ้าเราอยู่ตรงนี้เรายังมองไม่เห็นลู่ทาง ไม่เห็นทางออก การที่คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ ตื่นเช้ามาไปทำงานกลับมาก็อยู่บ้าน คุณอาจจะเป็นคนโสดหรือเปล่า ดูเหมือน lonely ไงไม่รู้นะ คืออาจจะโสดไม่มีคู่ไม่มีคนคุย เพราะชีวิตคุณอะมันวนลูปอยู่อย่างนี้ หรือเจอแต่เรื่องนี้ต้องเอาเวลาไปให้ที่บ้าน ต้องช่วยที่บ้านคอยดูแลคนนู้นคนนี้คนนั้นจนไม่มีเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ย ลองเปลี่ยนความเชื่อใหม่ ลองเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ แล้วความเชื่อใหม่ๆมันจะเกิดขึ้น ต้องเชื่อในเรื่องราวดีๆในสิ่งดีๆที่ยังไม่เกิดขึ้นกับคุณในอนาคต พยายามจินตนาการมองไปในอนาคตว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วทุกอย่างมัน ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะเห็นได้ด้วยตัวเองเลยแหละนะคะ เป็นอะไรที่น่าทึ่งแน่นอน ถ้าคุณลองเชื่อดู ลองทำดูนะ Autumn นะคะ สิ่งที่คุณถามหาคุณอาจจะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องบางเรื่องหรือเปล่า Autumn สำหรับแอนจะเป็นกันยา ตุลาพฤศจิกนะ บางคนอาจจะสิงหาก็ได้นะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกเนี่ย จริงๆเดือนนี้ก็กรกฎาเดือนหน้าก็สิงหาแล้วนะ อาจจะแบบช่วงไม่เดือนหน้าก็กันยาตุลาพฤศจิก อาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณได้คำตอบในบางเรื่อง หรือว่าคุณอาจจะหาอะไรเจอ บางคนอาจจะว่างงานมานานหรือเปล่า นะคะ คุณอาจจะว่างงานมานาน แต่ว่าคุณก็พยายามจะสมัคร แล้วมันก็ไม่มีใครส่ง มันก็ไม่มีการตอบรับอะเนาะ มันไม่มีใครทักมาเลย หรืออะไรก็ว่าไปเลย ไม่มีที่ไหนทักมาเลย รับเราเลยอะไรเงี้ย คุณก็ต้องมีความเชื่อว่า คุณจะได้เจอที่ที่คุณทำแล้วมีความสุข มันกำลังจะเข้ามา แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนความคิด mindset ได้เนี่ย อยู่ในจุดนี้ปุ๊บอะค่ะ คุณจะได้อีกไม่นาน หลังจากที่คุณเริ่มทำได้อีกไม่นานนะ โดยเฉพาะช่วงเนี้ย ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย สิงหากันยาตุลาพฤศจิก อะ แถมไปให้นะคะ แถมไปให้1เดือน <laughs> สิงหาเลย คุณจะได้รับคำตอบนะ คุณจะได้เจอคำตอบ คุณจะได้เจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเฝ้ารอนะ บางคนเนี่ยจะรอคู่หรือเปล่านะคะ รอคู่ ฉันโสดมานานแล้วนะ นั่งอยู่บนหลังกวางเนี่ย ฉันอยากได้คู่แล้วนะ ติดปีกนะคะ ผีเสื้อเตรียมรอ เตรียมบิน เตรียมพร้อมลุย เตรียมพร้อมเจอ เตรียมพร้อมแบบว่าสร้าง chapter ใหม่ในชีวิต เตรียมพร้อมที่จะแบบมีความรักแล้วถึงจะอะไรก็ตามนะคะ <laughs> สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ค่อยดี ฉันก็ไม่สนค่ะ ฉันจะมีความรัก ถ้าคุณมีความเชื่องั้นนะแบบเอ้ยไม่สนน่ะ มีความเชื่อว่าความรักจะต้องเกิดขึ้น ความรักจะต้องเข้ามา ก็มีโอกาสนะช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้เจอรักแท้ความรักนะ แต่แอนมีความรู้สึกว่าตอนแรกพลังงานของคนเครียดในเรื่องการงานเรื่องการเงินขึ้นมาก่อนนะ คุณจะเจอทางออก คุณจะพบกับทางออกที่ดีแน่นอนค่ะ คุณจะเจองานที่ดีขึ้นนะ Leaving นะ เหมือนกับว่าถ้าใครที่อยากจะอย่างที่พูดถึงเรื่องงานนะ เหมือนกับว่าแอนว่าในช่วง เนี่ยฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มีโอกาสที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับคุณจะได้จบจากสิ่งเก่าๆ แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ค่อนข้างสูงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะ เวลาดูฤดูเนี่ยนะ แอนจะใช้เป็นฝั่งนอกนะคะ มันจะเป็นแบบช่วงนี้ แล้วอีกอย่างพลังงานขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะเป็นในช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงอื่น บางคนคิดว่า เอ้ย ฤดูใบไม้ร่วงมันต้องอาจจะแบบว่าอะไร กรกฎาสิงหาเหรอ แต่ว่ากรกฎาไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ คือแบบคุณ มันไม่ใช่แค่แบบฤดูอย่างเดียว มันบวกพลังงานอย่างอื่นด้วย คร่าวๆด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกนิดหนึ่งนะ อย่าไปโฟกัสเรื่องเดือนเรื่องฤดูมากๆ แต่แค่ให้รู้คร่าวๆว่า เอ้ย มันจะมาในช่วงนี้นั่นเองนะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าถึงเวลาที่คุณต้องออกจากคนเก่าเพื่อที่จะไปเจอคนใหม่ มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละค่ะ เหมือนกับมาบอกให้ว่าช่วงฤดูเนี้ย ตุลาพฤศจิกธันวา เอ้ย ตุลา กันยาตุลาพฤศจิกอาจจะไปถึงธันวาก็ได้นะ จะเป็นช่วงที่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณที่มาเลือกกองที่1นะคะ Guidance นะคะ Guardian Guardian ไม่ใช่ Guidance นะคะ Guardian นะคะ มาสักขนาดนี้เป็น Guidance ได้ไง Femela ก็คือเหมือนกับ คล้ายๆเหมือนแนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจักรวาล หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ที่คุณนับถือ อาจจะเป็นแบบพระเจ้าพระพุทธเจ้าเลยก็ว่าไปศาสนาทางศาสนาด้วยนะ เหมือนกับ นอกเหนือจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวสิ่งที่คุณเคารพบูชานับถือเทพองค์ท่านต่างๆ จะช่วยคุณนะคะ จะช่วยคุณให้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ เอ้ยมีกบด้วยนะ อาจจะเจอความรักก็ได้นะ อาจจะเจอคู่รักของคุณคู่แท้ของคุณในช่วงนี้ แต่บางคนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องการงานทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ย คุณจะได้เจอกับความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่ง ดีขึ้นอะ เหมือนกับคล้ายๆว่าชีวิตคุณจะอัปเกรดจากที่แบบคุณจะกินอะไรคุณต้องแบบค่อนข้างนับ ค่อนข้างจะต้องระวังการใช้จ่ายต้องนับว่าจะต้องกินได้เท่าไหร่ต้องใช้จ่ายได้เท่าไหร่ที่นี่อะไรก็ว่าไปใช่ไหม เหมือนกับ เทพเทวดาของคุณเนี่ยจะนำทางให้คุณไปสู่ chapter ใหม่เหมือนคุณจะ ออกจาก loop เดิมรูปแบบเดิมชีวิตเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ที่ว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยคุณจะมีกินมีใช้คุณอยากจะกินอะไรคุณกินได้คุณจะซื้ออะไรคุณซื้อได้คุณไม่ต้องกังวลแล้วชีวิตคุณจะแบบเหมือนดอกไม้เนี่ยที่เบ่งบานมีสีสันมีความสุขสดใสตลอดเวลานะคะ ประมาณนี้มาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะ โอ้โห Wealthy Man ชัดเจนค่ะว่าคุณจะมีกินแน่นอน <laughs> ไม่รู้ทำไมบางคนเนี่ยแอนมีความรู้สึกว่าเฉพาะบางคนนะคุณกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายคุณกังวลเรื่องเฮ้ยเดือนนี้ฉันจะจ่ายที่ค่าเช่าก็มาค่าบิลโทรศัพท์ก็มาค่าอาหารก็มา ผลไม้แพงๆหรูๆก็อยากกินของดีๆก็อยากกินนะ แต่ก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายนะคะ จะบอกไว้ว่าอดทนหน่อยนะ ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดนะ อันเนี้ยถ้าไม่ผิดพลาดนะ มีความรู้สึกว่า อาจจะเป็น ตุลาพฤศจิก กันยาตุลาพฤศจิกธันวาปีนี้เลยแหละ ที่คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ แล้วก็ทุกอย่างจะดี เพราะว่าฝ่ายคนที่มาเป็นคู่ของคุณ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้พบกับการงานที่มันดีขึ้น คุณจะได้แบบว่า income มากขึ้นนะ ทำให้คุณน่ะมีความมั่นคงด้วยตัวเอง หรือว่าจะเป็นคู่ที่เข้ามา support คุณ ทำให้คุณแบบจะทำอะไรก็ได้ มีโอกาสไปเที่ยว มีโอกาส ใช้จ่ายอย่างที่ไม่ต้องกังวลอ่ะ เหมือนคุณจะได้ไปสู่ chapter ใหม่ที่แบบว่าจะทำอะไรก็ได้ทำโดยที่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ ประมาณนี้นะ มีความรู้สึกอยากจะลองดึงไอ้นี่ดูนะ ดูเดือนซิทำไมมัน เนี่ยค่ะ ตุลานะ ตุลาจริงๆด้วย ตุลา ตุลาพฤศจิก ธันวา ช่วงนี้แหละ เพราะว่าบางทีกันยาก็จริงๆมันเข้า autumn เนี่ยจะเข้ากันยานะคะ แต่บางทีสำหรับบางคนนะ บอกไว้แล้วนะ ตุลา ตุลาชัดเจน ตุลาพฤศจิกเนี่ยชัดเจนมาก นะคะ ลองดูนะ มีโอกาสอาจจะเป็นตุลาปีนี้ปีหน้าก็ได้นะ แต่ว่าตุลาเป็นเดือนที่สำคัญอาจจะเป็นเดือนเกิดคุณเดือนเกิดเขาก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามก็คือเป็นเดือนที่คุณจะออกจากรูปแบบการใช้ชีวิตเดิมๆ หรือว่าดวงคุณเปลี่ยนโดยรวมนั่นเองที่จะอัปเกรดระดับคุณให้ไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ความสุขขึ้นนะคะ เจอคนรักจากโสดก็จะมีคู่จาก การงานที่ไม่มั่นคง การงานก็จะมั่นคงนะ มีแต่เรื่องดีๆนะเนี่ย ถือว่าดีมาก โดยเฉพาะความรักเด่นค่ะ ความรักนะคะ จะเด่นคุณจะได้เจอคู่ที่ support จะได้เจอคู่ที่จริงใจ คู่ที่รักคุณอย่างจริงจังนะคะ ประมาณนี้เลย คู่ที่ใช่สำหรับคุณ คนที่ดีสำหรับคุณเลยแหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะ เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เลือกกองที่1อย่าเพิ่งท้อนะ คนโสดทั้งหลายนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าขาดความเชื่อด้วยนะ เป็นการดูส่วนตัวเป็นการดูโดยรวมนะ General แนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงนะคะ ถามได้ละเอียดขึ้น ความรักการงานสุขภาพได้หมดเลยนะคะ ก็มาดูได้ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยนะคะ ใครที่เลือกกองที่2นะคะ ตัว E มาดูกันนะว่า Special Message ตอนที่ 20 นะคะ ข้อความพิเศษสำหรับคุณเนี่ย มีอะไรจะบอกนะคะ ข้อความพิเศษพิเศษสำหรับคุณนะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ New Beginning ก็ออกมาใบแรกเลยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับการเริ่มต้นใหม่บางคนเนี่ยที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะได้มีลูก ฉันจะได้แบบมีครอบครัวไหมคุณจะมีนะ ชีวิตใหม่ของคุณ chapter นี้คุณมี แล้วก็เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเองเมื่อถึงจังหวะเวลาที่ใช่ แต่เท่าที่ยานเห็นนะ เหมือนกับว่า ใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างเช่นเราอยู่โสดทำงานมานาน หรือว่าเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์เราอยากจะเจอสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ คนที่แบบจะใช่สร้างครอบครัวกับเราไปเลยเนี่ยก็ได้ บางคนเนี่ยอยากจะได้งานใหม่ อยากจะได้ที่อยู่ใหม่ อยากจะย้ายประเทศ อยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มาบอกนะ เหมือนกับข้อความพิเศษมาบอกว่าคุณจะได้ตรงนั้นนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และดีกว่านะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นนะคะ perfect timing แต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึง เพราะแอนไม่เห็นว่ามันใกล้หรือมันไกลขนาดนั้น มันจะอยู่กลางๆนะ กลางๆก็คือเป็นไปได้ว่าที่มันจะเกิดขึ้นใน ไม่ใกล้และไม่เกินจนเกินไป ลองดูนะว่ากี่เดือน เราจะมาดูดิว่ากี่เดือนนะคะ 7 เดือนจริงๆนะ มันก็กลางจริงๆค่ะ ถ้าเรานับ1ถึง12 7นี่ก็จะอยู่กลางๆ นะคะ บางคนอาจจะ7เดือน8เดือน แต่อันมีความรู้สึกบางคนก็อาจจะแค่3เดือนหรือเปล่านะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเลข6นะ 6เดือน7เดือนประมาณนี้แหละ แสดงว่า เนี่ยอีกประมาณสัก6เดือน7เดือน8เดือนนะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ บางคนอยากจะได้บ้านใหม่ อยากจะย้ายที่อยู่ใหม่ บางคนอยากจะได้อะไรเนี่ย มีโอกาสที่จะได้นะคะ บางคนอาจจะต้องแบบเหมือนกับจะเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่ต้องรอนิดนึงนะ รอหน่อย Healthcare Change นะคะ ช่วงนี้นะ ข้อความพิเศษก็อยากจะบอกคุณว่า Special Message นะ บอกว่า ให้คุณเนี่ยดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะ การที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ การที่เราอยากจะมีลูก การที่เราอยากจะสร้างครอบครัว การที่เราอยากจะมีความรัก เราต้อง ระวังในเรื่องของสุขภาพเราด้วย ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราก็สามารถทำอะไรได้ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอายุเยอะแล้วอยากมีลูกอะไรเงี้ย ถ้าร่างกายคุณแข็งแรง คุณดูสุขภาพดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ย คุณก็จะมีได้นะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรอก บางทีมันอายุก็คือส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ บางคนเนี่ยอายุแบบแค่30 แต่ร่างกายแย่ ร่างกายไม่ดีก็มีลูกไม่ได้นะ ก็คือที่อยากจะบอกอยากจะสื่อถึงคุณเนี่ยก็คือว่า อายุก็สำคัญส่วนหนึ่ง แต่ร่างกายคุณสำคัญกว่า การที่คุณจะอยากจะเจอสิ่งใหม่ๆ อยากจะไปทำอะไรใหม่ๆ อยากจะไปลุย อยากไปเที่ยว อยากจะไป adventure อยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง ถ้าร่างกายคุณไม่พร้อม ร่างกายคุณไม่ดีเนี่ย คุณจะทำได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ ก็นะ โฟกัสที่ร่างกายก่อนเลย ช่วงนี้โฟกัสที่ร่างกายแล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเอง เดี๋ยวมันจะมาในเวลาที่ใช่ บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งลงทุนอะไรใหม่ๆหรือเปล่า อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเปล่า มันยังไม่เห็นผลต้องให้เวลาหน่อยค่ะ ประมาณสักไม่เร็วและไม่ช้าที่บอกนะ 6 7 8 เดือนช่วงนี้เดี๋ยวคุณจะเห็นผลในช่วงนั้นเองนะคะ Prosperity การงานการเงิน ความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคง ความมั่งคั่งกำลังจะเข้ามา คุณจะเห็นแบบคล้ายๆเหมือนกับคุณแบบปลูกต้นไม้ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ช่วง 6-8 เดือนสำหรับคุณเนี่ยกอง2เนี่ยจะเป็นเวลาที่ดี เวลาที่คุณจะมีทุกอย่าง เวลาที่คุณรอคอย เวลาการเริ่มต้นใหม่ การสร้างครอบครัว การ ประสบผลสำเร็จ ธุรกิจดี ธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ ให้เวลามันฟื้นตัวหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์แย่ แต่อีก 6-7 เดือน 6-7 เดือน 8 เดือนนับจากนี้มันจะดีแน่นอนค่ะ Labor นะคะ Labor toll เหมือนกับว่าคุณทำงานหนัก คุณเป็นคนที่ลุย คุณทำงานหนัก คุณจริงจังกับการงาน คุณไม่ท้อ คุณแบบว่า คุณลุยอ่ะ คุณอาจจะเป็นลูกจ้าง คุณอาจจะเป็นแบบว่าคนที่ คุณอาจจะเป็นมี partner แต่เหมือนท้ายที่สุดที่อันเห็นนะ คุณจะเป็นนายจ้าง คุณจะมีทุกอย่าง คุณจะแบบสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะ แต่ต้องให้โอกาสให้เวลา ถ้าใครบางคนที่เพิ่งตัดสินใจลงทุนแล้วเพิ่งมาแบบว่า ฉันเพิ่งลงทุนกับตรงนี้ไปเลย แล้วมันเกิดสถานการณ์อย่างนี้ ลูกค้าหายหมดอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ไปต่อ คุณต้องให้เวลาในการแบบดวงของคุณมันสร้างตัวด้วย ดวงของคุณไปดึงโอกาสดีๆมาให้คุณด้วย แต่ช่วงนี้เหมือน Special Message ข้อความพิเศษเนี่ยค่อนข้างจะมาบอกว่าให้คุณเนี่ยอดทนไปต่ออย่าท้อลุยถึงเวลาที่ใช่ทุกอย่างจะออกมาดี เหมือนความพยายามความเสียสละความเหนื่อยของคุณจะไม่เสียเปล่า มันจะออกมาเป็นผลประโยชน์นะคะ มันผลประโยชน์ที่ดีพอไพ่สองใบนี้มันออกมาทำให้อันนึกถึงแบบพอเราปลูกข้าวเนาะมันแบบว่าเหมือนก็เหนื่อยนู่นนี่นั่นบางทีตอนที่จะเก็บเกี่ยวตอนที่จะขายก็มีปัญหานู่นนี่นั่น คุณก็อาจจะท้อแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเลยนะว่าอย่าท้อเพราะว่า พืชผลสิ่งที่คุณทำมาผลลัพธ์ของคุณเนี่ยมันจะออกมาดีมันอย่าไปมองคนอื่นคนอื่นไม่ได้แต่คุณจะได้ประมาณเนี้ย38ก็อาจจะเป็นอายุคุณหรือว่าอายุ อะไรหรือเปล่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงแบบ30ปลายๆ40ปลายๆ40ต้นๆอะไรก็ว่าไปนะอย่าเพิ่งท้อนะคะทุกอย่างยังไม่สายทุกอย่างยังมีโอกาสยังมีหนทางยังมีเวลาที่คุณจะได้แบบสิ่งดีๆโอกาสดีๆอยู่นะ อย่าเพิ่งท้อไปต่อลุยต่อนะคะ prosperity ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จโดยเฉพาะอาชีพการงานเนี่ยรอคุณอยู่แล้วก็ใครสำหรับใครที่อยากจะแบบฉันอยากมีลูกอยากมีครอบครัวจะยังมีโอกาสอยู่ไหมคุณอาจจะอายุ35คุณอาจจะนึกถึงแบบฉันจะมีอยู่ไหมอะไรเงี้ยยังได้ค่ะบางคนอาจจะ38แบบเอ้ยฉันยังได้อยู่ไหมได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะถึงเวลา perfect timing คุณจะมีคุณจะได้คุณจะแบบ นะมีทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณใฝ่ฝันแต่อย่าลืมนะ health care ระวังสุขภาพคุณทำงานหนักคุณไม่พักผ่อนไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเดี๋ยวร่างกายจะทรุดโทรมนะแล้วมันจะแย่นะคะก็ประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองที่2ตัว E นะ โอเคนะคะก็เป็นการอ่าน general นะอยากจะมาดูส่วนตัวเพื่อความชัดเจนโดยตรงเป็นดวงของคุณโดยตรงเนี่ยมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าแล้วก็เป็นดวงของคุณโดยตรงนะคะถามได้ทุกเรื่องไม่ซีเรียสสุขภาพความการงานความรักได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ ใครที่เลือกตัว J นะคะกองที่3นั่นเองมาดูกันนะ Special Message ตอนที่20ข้อความพิเศษสำหรับคุณก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ มาดูกันนะข้อความพิเศษของคุณก็คือ change การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางทีคุณอาจจะต้อง เมื่อไหร่ที่คำว่าการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาเนี่ยหรือจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะเนี่ยเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดารอดูนะคุณอาจจะขอพรหรืออะไรหรือเปล่าแบบขอนู่นขอนี่ขอนั่นแต่คุณไม่ยอม จัดการตัวเองไม่เตรียมพร้อมตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนไม่เตรียมตัวเองให้พร้อมท่านก็จะส่งมาไม่ได้โอกาสนั้นก็จะมาไม่ถึงอย่างเช่นถ้าคุณต้องการแบบว่า เจอความรักอย่างเงี้ยคุณอยากจะเจอรักแท้รักที่ใช่คุณต้องหันมาดูแลตัวเองสุขภาพรักตัวเองให้เป็นก่อนแล้วความรักที่ใช่ถึงจะเข้ามานะคะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู ต่อนะคะ walk away เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาต่อเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ตัวคุณนะคะ คุณจะรู้เลยว่า สมมุติคุณรู้ว่าคุณอยากจะให้คนเนี่ยให้เกียรติคุณเคารพคุณ แต่คุณไม่เคยปฏิเสธพวกเขา คุณไม่เคยแบบว่า ปกป้องตัวเองเนี่ย เขาจะมาให้เกียรติคุณได้ยังไง เพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าอะไรที่ไม่ดีก็หันหลังให้เสีย ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปยุ่ง เมื่อไหร่ที่คุณเดินออกจากสถานการณ์นั้น สถานการณ์ที่ไม่ดี สถานการณ์ที่ไม่มีความสุข สถานการณ์ที่มันแย่ๆนะคะ คุณจะเริ่ม มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะได้เหมือนกับใครที่คุณหันหลังให้เขาจะเริ่มเห็นคุณค่าคุณ เขาเริ่มจะให้เกียรติคุณนะ บางอย่างคือถ้าเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ย ถ้ารู้สึกว่าไม่โอเค ไม่ดี บางทีคุณก็ต้องออกมา แล้วก็ลองไปมองหางานใหม่ก่อนไหม หาสิ่งใหม่ๆที่มันตอบโจทย์กับคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมองหาเริ่มอะไรเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่คุณเริ่มทำแล้ว พอคุณทำได้ปุ๊บ การเปลี่ยนแปลงที่ใช่ การเปลี่ยนแปลงที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ เหมือน ดวงของคุณน่ะจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดึงดูดโชคชะตา ดึงดูดโอกาสที่ดีนะ พูดหมายว่าจะบอกว่าดึงดูดโอกาสที่ดีเข้ามาให้กับคุณต่อนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันต้องมีการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองก่อนเนี่ย ถ้าเป็นความรักรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมันไม่ใช่ไม่ดีแล้วคุณมีความทุกข์ คุณก็ควรจะหันหลังให้แล้วเดินออกมา แล้วสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีอ่ะมันจะรออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากไม่ดีเป็นดีเองอะค่ะ แต่คุณต้องแบบเป็นคนก้าวออกมาจากตรงนั้น คุณเป็นคนที่ต้องแบบ เตรียมตัวและเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อน ก่อนที่สิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นความรักการงาน หรือคนที่เข้าใจคุณเนี่ย คนที่ควรจะให้เกียรติคุณเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปนะ จะเห็นคุณค่าคุณน่ะจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณทำอย่างนี้ก่อนนะ Motivation คุณต้องมีแรงจูงใจ คุณต้องกระตุ้น จริงๆคุณต้องกระตุ้นตัวเองให้แบบว่าทำให้ได้ คุณต้องดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์เหล่านี้ก็ได้ อะไรที่มันเป็น unhealthy situation สถานการณ์ที่มันไม่ดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณต้องดึงตัวเองออกมาได้แล้วนะ ถึงเวลาที่ walk away ดึงออกมา ต้องกระตุ้นตัวเอง อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลว่า อย่าไปสนใจว่าเขาจะคิดยังไง เขาจะแคร์ยังไง หรือว่าเขาจะเอาเราไปพูดไม่ดีช่างค่ะ ใครทำไงจะได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นเลยนะว่ากระตุ้นตัวเองดึงตัวเองออกมา เมื่อไหร่ที่คุณเดินออกมาจากสถานการณ์ไม่ดี โชคชะตาจะเปิดทางจะเปลี่ยนสถานการณ์ในชีวิตคุณให้มันดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เมื่อไหร่ที่คุณทำได้ การเปลี่ยนแปลงถึงจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก่อนแล้วคุณถึงจะออกมา คุณต้องออกมาก่อนแล้วการเปลี่ยนแปลงถึงจะเกิดขึ้น ชัดเจนมาก Awakening ถึงเวลาที่คุณต้องทำ ต้องไม่ควรจะรออะไรทั้งสิ้นแล้วนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์อะไรที่มันแย่ที่มันกดดันที่มันไม่ดีเนี่ย คุณควรที่จะลุกมาทำได้แล้ว ลงมือทำได้แล้ว ไม่ควรรอ อย่ารอเวลา Awakening ก็คือตื่นได้แล้ว ทำได้แล้ว ลงมือได้แล้ว อย่ารอ กระตุ้นตัวเองได้แล้ว จัดการได้แล้ว นะคะ ให้คิดง่ายๆเลยนะ ใช้คตินี้ก็ได้นะ เวลาไม่เคยรอใครนะคะ เวลาไม่รอใครทุกเวลาทุกวินาทีที่คุณเสียไปนะคะ มันก็จะเสียไปเลยแทนที่คุณจะเอาเวลาช่วงนั้น เวลาเหล่านั้นเนี่ยมาทำอย่างอื่น ทำให้ตัวเอง ทำเพื่อตัวเองนะคะ มันก็เสียไปเปล่าๆแล้วอีกอย่างการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามามันก็ต้องใช้เวลาอีกอยู่ดี มันก็จะทำให้นานเข้าไปใหญ่คุณเองก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกล้านะคะด้วยนะ เหมือนแทนที่จะพยายามแค่แบบลุกมาแล้วออกมาจากตรงเนี้ย กลายเป็นว่าคุณต้องพยายามหนักขึ้น พยายามมากกว่าเดิมนะคะ เหมือนเพราะคุณไป delay มันด้วย ไป delay เวลา ไป delay สถานการณ์ ไป delay การเปลี่ยนแปลงอีกด้วยนะคะ give นะคะ ไพ่ที่ใบที่ 17 เป็นคำว่า give นะ give นี้ก็เหมือนกับว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำได้นะ เมื่อไหร่ที่คุณออกมาจากสถานการณ์แย่ๆ เมื่อไหร่ที่คุณเหมือนกับเป็นคล้ายๆเหมือนกับกองนี้จะต้องแบบรักตัวเองให้เป็นกล้าปฏิเสธคนอื่น เหมือนกับ self love ขึ้นมาเลยอะรักตัวเองให้เป็นทำหน้าที่ของเราให้ได้ทำตามความต้องการของเรานะคะ กล้าที่จะพูดจากใจเราอย่าเก็บความรู้สึกเราไว้พูดออกมานะคะ ให้คนที่เราต้องการจะสื่อถึงอะให้เขารับรู้ อย่าเก็บไว้ อย่าให้เขาแบบเป็นฝ่ายกระทำเราคนเดียว เราต้องเปิดใจ เราต้องออกมาปกป้องตัวเอง เราต้องลุกมาทำเพื่อตัวเองนะคะ อย่าหลบอยู่ข้างหลัง อย่าเงียบ เรามีเสียง เราต้องพูดออกมาด้วย เราต้องแบบสื่อสารออกมาบ้างให้อีกฝ่ายหนึ่ง ให้คู่กรณีของเราเข้าใจนะ ประมาณนั้น แล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณทำได้เนี่ยจักรวาลโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณจะส่งของขวัญมาให้กับคุณจะส่งแบบว่าคล้ายๆรางวัลเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ก็ได้มาให้กับคุณเป็นการทำให้คุณแบบมีกำลังใจนะ เพื่อที่คุณจะมี motivation เนี่ยไปต่อทำต่อ นั่นต่ออะไรอย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงของคุณอะแอนมีความรู้สึกว่าจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวจะมาเรื่อยๆต่อเมื่อไหร่ที่คุณเดินไปเรื่อยๆมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆที่ดีขึ้นดีขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับที่หรือกลับไปที่เดิมเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะหายทันทีแล้วมันจะเจอแต่อุปสรรคเจอแต่ความเครียดสิ่งแย่ๆต้องระวังนะใครที่เลือกกองเนี้ยนะคะ ประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำได้มีรางวัลรอคุณอยู่นะคะ เหมือนกับเคยได้ยินคำนี้นะแบบว่า อะไรนะอุปสรรคยิ่งเยอะรางวัลยิ่งใหญ่นะคะ คิดง่ายๆ คิดดีคิดบวกนะ อุปสรรคยิ่งเยอะรางวัลก็ยิ่งใหญ่นะคะ อาจจะเป็นแบบว่ากำลังใจให้กับตัวเราเองนั่นเองนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับคนที่เลือกกองนี้นะกองที่ 3 นะคะ Special Message ของคุณก็คือกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเดินออกมาเลยนะคะแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีรอคุณอยู่จะมีรางวัลจะมีแบบการตื่นรู้หรือว่าการมีสิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่แต่คุณต้องกระตุ้นตัวเองให้ได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นการอ่าน General แนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะ จะแม่นยำกว่าเป็นดวงของคุณโดยตรงเลย 100% นะคะ ก็ถามได้ทุกเรื่องความรักการงานสุขภาพได้หมดเลย อยากจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจะมีอะไรไหม ควรจะทำยังไง ควรจะระวังอะไรก็มาได้ค่ะทุกเรื่องไม่ซีเรียสนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดี